สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Rolling Roaster เอกมัยนะครับโอ้ยฝนตก เอ่อมางาน Adidas City Run กับ Evo S L นะครับ ที่เขาจะสุ่มเลือก ผู้โชคดี หนึ่งร้อย คนนะครับ ที่ลงทะเบียนกับเขาไว้นะครับ มาวิ่ง City Run กัน ระยะทาง สองจุดสอง กิโลนะครับ ก็ผู้ที่เข้าร่วมงานต้องใส่ รองเท้านี่ครับ Evo S L นี่นะครับ ตอนนี้งานในในร้านเนี่ยคนเยอะมาก เดี๋ยว เขาจะเปิดลงทะเบียนห้าโมงครึ่งนี่ก็ใกล้แล้ว ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันครับ คนเยอะมากครับ เดี๋ยวเราหลบขึ้นไปชั้นสองก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียน แต่ร้านสวยมาก อันนี้เราต่อคิวลงทะเบียนครับ เพื่อรับเสื้อ เสื้อสวยเลยแหละ ผมเห็นแล้ว
สี่สี่สี่หกนี่เป็นไซส์อะไรครับ
To run in or not
ปกติ อ่า
Evo S L
สี่สี่หกเป็น
คอนเซปต์ของวันนี้ครับ นี่ครับ เราเจอโจฟุกุดะครับ นี่ครับ To run in or not Evo S L
วัดดวง
วันนี้จะแจก Evo S L หนึ่งคู่นะครับวันนี้
ทีมงานช่วยผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้คนคับคั่งเหลือเกินนะครับ ใคร ใครที่ไม่ได้ใส่ นาฬิกา เข้ารอบครับ
โอ้ใส่ทุกคนอ่ะ โอ้ กฎข้อแรกครับใครไม่ได้ใส่นาฬิกาเข้ารอบ ดูซิจะมีใครใส่ไหมอ่ะ มีกี่คน
ใครที่ไม่ได้ใส่นาฬิกานักวิ่งคนไหนไม่ได้ใส่นาฬิกาเข้ารอบครับเนี่ย
นี่ครับ ผู้ที่ไม่ได้ใส่นาฬิกาห้าคน
That's it. That's it.
หกคนหกคนจากหนึ่งร้อยคน
หมดแล้วเหรอฮะ
โอ้โหเหลือแค่นี้เองจากร้อยคน
ที่ไหนเขาไม่ใส่นาฬิกานะครับเนี่ย
ข้อสองครับใครใส่ถุงเท้าและรองเท้าสีเดียวกันตกรอบ เหลือกี่คนอ่ะสองคนเหรอ อ๋อเหลือสองคน
Fair game, okay? Fair game. First round.
เยอะมาก
Hear me out, hear me out. Anyone, let's cheer up, cheer up. Okay.
ได้ผู้ชนะแล้วครับ
Okay, okay. Because you're the only one person who get Evo S L. เดี๋ยวเราจะเริ่ม warm up เลยนะครับ พร้อมแล้ว warm up ไปด้วยกันแล้วก็ออกไปวิ่งด้วยกันนะครับ
เริ่มวอร์มแล้วครับ คนเดียว <laughs> ครับ กลุ่มแรกจะไปแล้วครับ กลุ่มที่หนึ่งถึงสามสิบ ของผมห้าสิบสอง
ครับหนึ่งสองสามล่าเริงมาทุกคนล่าเริงหนึ่งสองสาม อ่าหลายกล้องนะ
ขอกล้องผมนะครับ พร้อมนะครับสี่สามสองครับ ขอบคุณครับ
เริ่มแล้วครับ เราอยู่กลุ่มสองนะ กลุ่มหนึ่งก็ประมาณสามสิบคนนะครับ วิ่งระยะทาง สองจุดห้า กิโล ไปอย่างเส้นเอกมัยนี่นะครับ ไปครับพี่เอกครับไป วันนี้ <laughs> อากาศไม่เป็นใจครับทำให้ฟุตบาทมีน้ำท่วมขังแล้วก็ลื่น ก็เลยต้องวิ่งวิ่งสลับเดินกันแบบนี้นะครับ เรากลับตัวกันตรงเซเว่นนี่ครับวิ่งแล้วก็วิ่งวนกลับอ่า หนึ่งกิโลแล้วครับ ไปต่อไปต่อ นี่ก็วิ่งวิ่งหยุดๆหน่อยครับเพราะว่า ฟุตบาทลื่นแล้วก็ รถเยอะ ต้นไม้เยอะด้วยเกาะกลางนะครับฟุตบาทนี้ต้นไม้เยอะ ต้องระวังหน่อย เราวิ่งมาถึงปากซอยเอกมัยครับ ถึงแล้วครับ สองจุดสาม กิโลพอดี เอง อ่าครับเราอยู่กับพี่หนึ่งดรหนึ่งเอาล่ะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราอยู่งาน EVO SL งั้นขอสามคำให้ EVO SL ครับ
สามคำนะของ EVO SL
ครับผม ครับผม
สนุกสารพัดประโยชน์ สามัญประจำบ้านทุกคนควรจะมีครับ
โอเคขอบคุณครับอ่าอยู่กับพี่หนึ่ง ครับอยู่กับพี่หนุ่มครับ Runner Journey
ครับผมอันนี้ช่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้ อ่า Go with ก้อครับ
โกวิทก็อ๋อ
ไปกับก้อครับผมวันนี้มางาน
อ๋อ
EVO SL ของ Adidas นะครับขอสามคำให้ EVO SL สั้นๆครับ
รอสัสส
รอสั้นๆโอเคขอบคุณครับพี่หนุ่ม
โอเค
จบแล้วครับ City Run กับ EVO SL by Adidas ครับ เราก็วิ่งกันใน ถนนเอกมัยซอยเอกมัยครับ ประมาณสองโลกว่า นะครับ ก็พื้นแฉะที่หนึ่งเนื่องจากฝนตกลงมาหนักก่อนเริ่มนะครับ แต่ก็งานก็ผ่านไปได้ด้วยดี ยังไง EVO SL เนี่ยก็ เป็นรองเท้าที่ ที่ดีมากๆนะสำหรับผมตอนนี้นะครับ ยังไงใครสนใจก็ไปหาลองกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้ววันนี้เสื้อดำนี่ยังไงครับ มีความหมายอะไรครับ
เสื้อดำคนรักครอบครัวครับ
น่าโอเค ผ่าน